ลุงคมได้ยินสิ่งที่พญานรสิงห์กล่าวใจคอตกไปที่ตาตุ่ม แม้ว่าแกจะไม่ได้เป็นอะไรกับสอนดังคำโกหกอันบอกว่าเป็นลูกสาว ชายวัยกลางคน พยายามจะขอร้องให้พญานรสิงห์ช่วย แต่ชายผู้เป็นดังพญาทำได้แค่กัดฟันยืนกระสับกระส่าย ทันใดนั้น ชายผู้เป็นดังหัวหน้าทหารที่กำลังซักสอนเขาพูดเสียงดัง หากยังไม่ปรีปากพูดสิ่งใดจะถือว่าเป็นความผิดและกระทำจริง ลุงคมกับพี่ใหญ่อ้าปากท้วงทันที ข้อสรุปปรักปรำเช่นนี้ พวกตนรับไม่ได้ สอนกับชายทหารหันมองพี่ใหญ่กับลุงคม เธอตัวสั่นน้ำตาคลอเบ้าท่าทางกลัว ส่วนชายทหารที่เป็นหัวหน้า หันมาตะคอกใส่บ่าวทั้งสอง บังอาจมากล้าขัดคำตัดสินเป็นเพียงแค่บ่าวหัดเจียมตัวเสียบ้าง ทำให้พญานรสิงห์ ออกคำสั่งลุงคมกับพี่ใหญ่ให้หุบปาก ก่อนจะหันไปแจ้งกับนายทหารว่า เขาสองคนนี้เป็นพ่อและพี่ของสอน ทำให้นายทหารอ่อนลง และให้เหตุผลในคำตัดสินเมื่อครู่ว่า ทุกอย่างมันชี้ว่าเธอนั้น มีส่วนเกี่ยวข้องไม่มากก็น้อย อีกทั้งการไม่ปริปากพูด ถือว่าเป็นการยอมรับไกลๆ แม้นายทหารจะให้เหตุผลเช่นนี้ แต่ลุงคมยังคงยืนยัน บอกว่าไม่ใช่ฝีมือของเธอ ทำให้นายทหารพูดขึ้นว่า ข้าคลานจะต่อปากต่อคำกับพวกเองทหารทหาร เขาพูดเสียงดัง และเรียกหาทหารคนหนึ่ง ชายทหารผู้นั้นวิ่งขึ้นมาบนเรือนหน้าตาตื่น ก่อนจะยืนนิ่งรอรับคำสั่ง ชายทหารจึงบอกให้เบิกตัวพยานหญิงคนนั้นขึ้นมา สอนที่ได้ยินเธอแสดงอาการออกมาทันที เหตุคำพูดที่บอกว่าเป็นหญิง ไม่ผิดแน่ คนที่เธอช่วยเหลือในคืนนั้น ย้อนกลับมาแทงข้างหลังเธอ พี่ใหญ่รีบบอกให้ลุงคมทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เมื่อดวงตาเหลือบมอง ขณะกำลังพูดเห็นสีหน้าลุงคมดูไม่ค่อยดีดวงตาจ้องเขม็งไปยังสอน ก่อนบอกกับพี่ใหญ่ เรื่องนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเธอเป็นได้ ชายวัยกลางคนกล่าว ก่อนจะเงียบไปพร้อมๆกับพี่ใหญ่ ไม่นานนักนักโทษหญิง อายุราว 14-15 ปีก็ขึ้นมาบนเรือนพร้อมกับโซ่ตรวนจนได้ยินก่อนเห็นตัว พร้อมกับทหารที่พามาเวียงเธอออกไปเบื้องหน้า จนทำให้เด็กผู้หญิงหน้าขมำไปกับพื้น สอนกับเด็กหญิงได้พบเจอกันอีกครั้ง เธอเป็นคนคนเดียวกัน กับคนที่สอนช่วยชีวิต ทั้งสองฝ่ายไม่มีใครพูดจาได้แต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง จังหวะนี้เอง นายทหารผู้สอบสวนก็พูดขึ้นมาว่า และท่าทางพวกเอ็งคุ้นหน้ากัน เอ็งรู้จักหญิงคนนี้หรือไม่ นายทหารจี้ถาม เด็กหญิงนักโทษอายุน้อย ทางเด็กหญิงยังไม่ตอบ เธอมีสีหน้าวิตกกังวล น้ำตาคลอเบ้า ทำให้นายทหารพูดขึ้นว่า ตามคำให้การของเองเป็นคนจากเรือนพญานรสิงห์ไม่ใช่หรือ ยายไม่ตอบเล่า หรือจะให้ข้าต้องใช้กำลังอีกครา พูดไม่ทันจบ พญานรสิงห์ก็พูดขึ้นว่า อีนางคนนี้มันเป็นผู้ใด ยายมากล่าวโทษคนของข้าช่างเลวทรามยิ่ง เด็กหญิงที่กำลังหวาดกลัวและตัวสั่น จู่ๆท่าทีของเธอก็เปลี่ยนไป ใบหน้าเศร้าโศกดวงตาเศร้าสร้อย แปลเปลี่ยนไปด้วยความอาฆาตขณะมองจ้องพญานรสิงห์ แล้วก็พูดบอกว่า จำตนไม่ได้จริงๆหรือ เปลือกนอกสมชายชาตรีแต่ภายในเลวทรามยิ่งกว่าสัตว์ พญานรสิงห์ ง้างไม้เท้าขึ้น คิดจะฟาดปากนางเด็กผู้หญิงคนนี้ที่มาด่าทอตนโดยไม่รู้สาเหตุ แต่ทว่านายทหารได้ห้ามปรามเอาไว้เสียก่อน และถามย้ำคำเดิม รู้จักหญิงคนนี้หรือไม่ ทางเด็กหญิงหันไปหาสอน ด้วยแววตาต่างกับที่มองพญานรสิงห์ ก่อนเธอส่ายหน้าปากบอกว่าไม่รู้จัก ทำให้นายทหารเริ่มจะมีน้ำโห ตะคอกใส่ถึงคำให้การ บอกเป็นคนของพญานรสิงห์แล้วเศษผ้าถุงที่เจอจะตอบว่าอย่างไร ทำให้เด็กหญิงพูดขึ้นว่า คำให้การล้วนเป็นคำปลดทั้งสิ้น ตนคนเดียวที่สังหารพวกมัน ทุกคนได้ฟังก็ตกใจ รวมไปถึงสอนที่กำลังเดินมาหาเด็กหญิง ด้วยท่าทางหมดอะไรตายอยาก แต่ทว่าลุงคมก็เข้าไปจับตัวของสอนเอาไว้เสียก่อน ทำให้นายทหารถามสาเหตุ ท่าทางเมื่อสักครู่นี้ ลุงคมบอกกับนายทหารทันที เป็นใครบ้างจะไม่โกรธ ในเมื่อโดนใส่ความเช่นนี้ นายทหารจ้องเขม็งโดยไม่พูด ก่อนจะหันไปพูดกับเด็กหญิงนักโทษ จงอธิบายสิ่งที่กล่าว รวมไปถึงรูกลางหน้าผาก ของชายฉกรรจ์หนึ่งในศพที่พวกตนพบเจอ ลักษณะคล้ายกับลูกเหล็กจากปืนไฟ จะตอบอย่างไร ไม่มีทางที่เด็กหญิงตัวคนเดียวจะเดินถือปืนไฟไปไหนมาไหนโดยที่ไม่มีใครพบเจอ อีกทั้งการหามาใช้นั้น มันก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องมีมากกว่าเด็กหญิง เป็นผู้สมรู้ร่วมหัวเป็นแน่ จงคายบอกมาให้หมด เด็กหญิงหันมามองพญานรสิงห์ ก่อนจะหัวเราะปานคนเสียจริต แล้วก็พูดขึ้นว่า จำไม่ได้จริงๆหรือพ่อเด็กหญิงกล่าว ทุกคนหันไปมองจ้องพญานรสิงห์ ด้วยสีหน้าท่าทางงุนงง ผสมกับตกใจพูดไม่ออก ทางชายพญารีบปฏิเสธบอกทันทีว่า กูไม่เคยมีเมียมีลูกใส่ความกูเช่นนั้นหรือ พญากล่าวด้วยน้ำเสียงโกรธเกรี้ยว ทางเด็กหญิงได้ยินก็หัวเราะเสียงดัง ก่อนจะพูดขึ้น จะไปจำได้อย่างไร ในเมื่อเอากับบ่าวในเรือนพอเธอตั้งท้อง ก็ไล่ออกจากเรือน บ่าวผู้นั้นระเหินระหก ออกไปหากินแถบกำแพงเมือง แม้ต้องยอมเป็นนางบำเรอ ทั้งๆที่ยังตั้งท้องก็ตาม จนเกิดเป็นบุตรสาว เธอทำงานอย่างหนัก เพื่อเลี้ยงลูกของเธอ แม้จะโดนกดขี่มากเท่าไหร่ก็ตามกว่าเป็น10 ปี จนร่างกายผุพัง ก่อนเสียได้ไม่นาน ไม่มีแม้แต่เงาของผู้เป็นพ่อมาดูดำดูดี จนกระทั่งตอนนี้ ลูกสาวของเธอ ได้รู้หมดจากปากของแม่ ก่อนที่แกจะสิ้นลม และยังได้รู้อีกว่า พ่อของเธอเป็นถึงพญาเธอรีบพายเรือมุ่งมายังเรือนพัก ของชายผู้ที่คาดว่าเป็นพ่ออาศัย แต่โดนพวกใจซามจับเธอหวังจะไปขายโรงบำเรอเสียก่อน เธอกระเสือกกระสนเอาชีวิตรอดมาได้ และได้รู้ความพยายามของพ่อเธอ พอนึกขึ้นได้บ้างหรือไม่พ่อ เด็กหญิงกล่าวน้ำเสียงแข็งกัดฟันด้วยความแค้น ทางพญานรสิงห์ได้ยินถึงกับหน้าถอดสีพูดไม่ออก พยายามนึกย้อนกลับไปในอดีต10 กว่าปีก่อน นายทหารหันมองหน้าพญานรสิงห์ ก่อนถามย้ำกับเด็กหญิง ตกลงสิ่งที่พูดหมายความว่า เด็กหญิงเป็นคนทำทั้งหมด และทุกอย่างเพื่อแก้แค้นพญานรสิงห์ ที่ไม่รู้ว่ามารดาแต่งเรื่องบอกหรือไม่ ท่านพญาให้ตนได้ลงโทษเฆี่ยนเด็กเลวผู้นี้ด้วยเถิด ทางพญารีบบอกให้เอาไปให้พ้นหน้าจะไปจัดการอะไร ก็ให้ทำหลังเรือนใหญ่ นายทหารออกคำสั่ง ให้พาเด็กหญิงลงจากเรือนทันที แต่ถ้าว่าก่อนที่เธอจะโดนกระชากลงจากเรือน เด็กหญิงก็ได้พูดส่งท้ายว่า ต่างหูที่พ่อให้แม่ของเธอยังเก็บไว้กับตัวอีกหรือไม่ จงเก็บไว้ให้ดี จากนั้นเธอก็หัวเราะเสียงดังลุงคมเห็นว่าหมดเรื่องแล้ว จึงขอเอาตัวของสอนกลับเข้าไปในห้อง ทางนายทหารอนุญาต ปล่อยให้พญานรสิงห์ยืนสนทนาต่อกับนายทหาร หลังจากทั้งสองเข้ามาในห้อง โดยไม่มีผู้ใดภายใน ลุงคมจ้องเข้าไปในตาของสอน ก่อนจะถามเป็นเรื่องจริงหรือไม่ สอนเป็นคนสังหารและวางเพลิงทำให้สอนร้องไห้ออกมา ลุงคมจึงปลอบโดยบอก ยังไม่ต้องพูดอะไรหากไม่พร้อม เรื่องจากปากเด็กหญิงคนนั้นตนฟังแล้วตกใจมากเลย ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริง ทันใดนั้นสอนก็บอกกับลุงคมว่า ทุกอย่างเป็นเรื่องจริง ตนนั้นได้อยู่กับเด็กหญิงในคืนนั้น จากนั้นสอนก็เล่าทุกอย่างให้ลุงคมฟัง พร้อมกับเล่าเรื่องต่างหูที่ใส่ไปตอนงานแต่ง และเจออะไรแปลกๆจากมัน ทุกอย่างมันเข้าเคล้าลงล็อกอย่างกับจับวาง ชายวัยกลางคนคิดไม่ตกเนื่องในสิ่งที่เกิดเลวร้ายอย่างบอกไม่ถูก ผสมปนเปอารมณ์คุกรุ่น โกรธสิ่งที่พวกนั้นทำกับสอน ลุงคมบอกให้สอนสงบใจ ตนจะหาทางออกในเรื่องนี้กับพี่ใหญ่เอง ตอนนี้ขอให้สอนพักผ่อนก่อน ทว่าหญิงสาวไม่ยอมพัก ขอร้องลุงคมให้ช่วยเด็กคนนั้นให้ได้ เธอเป็นเหยื่อมาตลอดชีวิต กลับต้องมาตายเพราะปกป้องตน ชายวัยกลางคนรับปาก ก่อนจะเดินออกมานอกห้องหับ ซึ่งในตอนนี้เหลือเพียงแค่พญานรสิงห์ที่เพิ่งจะเดินเข้าไปในห้องของตน ลุงคมรีบเดินไปหาพี่ใหญ่ พากันลงจากเรือนไปยังจุดที่เด็กหญิงโดนลงโทษ นั่นคือลานว่างหน้าเรือนบ่าว ระหว่างทางลุงคมเล่าทุกอย่างให้พี่ใหญ่ฟัง ทางพี่ใหญ่ก็พูดขึ้นมาทันที ว่าแล้วพญานรสิงห์มันต้องเป็นคนระยำทำให้ลุงคมรีบห้ามปรามเนื่องจากว่าเสียงดังเกินกว่าพอดี กระทั่งชายทั้งสองเดินมาถึงหน้าลานว่าง บัดนี้เด็กหญิงโดนเฆี่ยนตีด้วยความทารุณแต่เธอกลับไม่ร้องสักแอะ ดวงตามีแต่ความเคียดแค้น เสียงเดียวที่ดังในบริเวณนี้คือเสียงของนายทหาร สั่งให้เด็กหญิงคายความจริงและผู้สมรู้ร่วมคิด แต่เด็กหญิงไม่เปิดปากสักคำสักประโยค พี่ใหญ่ทนไม่ไหว เขาขอร้องให้พวกทหาร หยุดโบยเด็กคนนี้เสียก่อน ทำให้นายทหารสติขาดตะคอกกลับพี่ใหญ่ นี่เป็นครั้งที่สองที่เข้ามาขวางการลงโทษ บ่าวไม่อยู่ส่วนบ่าวโบยมันไปเสียอีกคน นายทหารออกคำสั่ง ทว่าขณะกำลังมีชายทหารผู้อยู่ใต้อานัตคนหนึ่ง เดินมาจะจับตัวพี่ใหญ่ ลุงคมก็คว้าข้อมือของชายทหารคนนั้นเอาไว้ ทำให้ชายทหารออกคำสั่งให้ปล่อยแต่ทว่าลุงคมไม่ยอมปล่อย อีกทั้งยังจับแน่นขึ้น ชายทหารมันเริ่มจะเจ็บและทนไม่ไหว จึงออกมาต่อยเข้าใส่ใบหน้าของลุงคมอย่างแรง หน้าชายวัยกลางคนสะบัด พร้อมกับมือที่จับคลายออก ลุงคมแน่นิ่งอึดใจหนึ่ง ก่อนจะพูดขึ้นว่า นายท่าน ข้าพเจ้า หาได้ขัดคำสั่งไม่ แต่ที่ลูกของข้าพเจ้าพูด เหตุเนื่องจากว่า หากเด็กหญิงผู้นั้นตายโดยที่ยังไม่ได้คายความจริง มันจะทำให้ท่านเสียหน้าที่ แกกล่าวพร้อมกับเงยหน้าขึ้นมา โดยมุมปากยังมีบาดแผลเล็กน้อย ทำให้นายทหารสวนว่า ริอาจมาออกคำสั่งหรือ ลุงคมรีบปฏิเสธ บอกว่าตนนั้นมิกล้าทำเช่นนั้น เป็นเพียงแค่ข้อเสนอแนะ ของชายแก่เบาปัญญาคนหนึ่ง นายทหารไม่ได้ตอบทันที เขาเงียบและจ้องลุงคมอึดใจหนึ่ง ก่อนออกคำสั่งใหม่ ไม่ต้องจับตัวบ่าวทั้งสองและหยุดโบย มันจะตายเสียก่อน ทางทหารรับคำ จากนั้นนายทหารก็พูดต่อ ให้ลุงคมเอาข้าวเอาน้ำ มาป้อนให้กับเด็กผู้หญิง ลุงคมกับพี่ใหญ่รับคำ ว่าแล้วนายทหารนำพรรคพวก ขึ้นไปพักบนเรือนใหญ่ ตามคำอนุญาตของพญานรสิงห์ ปล่อยทิ้งทหารไว้ผู้หนึ่งเพื่อเฝ้านักโทษ ระหว่างนี้ พี่ใหญ่กับลุงคมหาข้าวหาน้ำมาป้อนให้แก่เด็กหญิง ระหว่างกำลังป้อนน้ำแกก็คอยถามอาการไปด้วย เด็กหญิงตอบด้วยน้ำเสียงแหบเรือ แผลกายไม่เจ็บเท่ากับแผลใจ ลุงคมกับพี่ใหญ่ที่ได้ฟัง สลดจนน้ำตาคลอแต่มิอาจทำอะไรไปได้มากกว่านี้ จังหวะนี้เองเด็กหญิงก็ถามกับลุงคมว่า เป็นพ่อของหญิงผู้นั้นหรือ ลุงคมพยักหน้าทำให้เด็กหญิงบอกกับลุงคมว่าเธอเป็นคนดีและเป็นหญิงกล้า ช่างอิจฉายิ่งที่เธอมีพ่อเป็นชายชาตรีและอ่อนโยนอย่างลุงคม ลุงคมพยักหน้าเล็กน้อย ก่อนถามกับเด็กหญิง ทำไมไม่บอกเรื่องนี้กับพวกทหารให้รู้ ทนทรมานทำไม เด็กหญิงจึงตอบว่า ตนได้รับปากไว้แล้วจะไม่แพร่งพรายบอกใคร แต่เรื่องกลับตาลปัตร คิดมอบตัววางแผนใส่ร้ายพ่อเลวระยำ แต่กลับเจอผู้ช่วยชีวิต ทุกอย่างจบสิ้นแล้ว สุดท้ายแก้แค้นไม่สำเร็จ เด็กหญิงกล่าวตัดพ้อทำให้ลุงคมบอกกับเด็กหญิงว่า คืนนี้ตนจะหาทางช่วย รอให้ดึกมากกว่านี้หน่อย เด็กหญิงไม่พูดตอบกลับเป็นจังหวะเดียวกัน ที่ชายทหารเฝ้านักโทษ ออกคำสั่งให้ลุงคมกับพี่ใหญ่ ไสหัวไปจากบริเวณ เวลาค่ำดึกสงัด บ่าวทุกคนเข้าไปในเรือนพัก โดยไม่มีใครกล้าแง้มประตูหน้าต่างออกมาดู กลัวจะโดนหางเร่ไปด้วย นอกเสียจากลุงคมกับพี่ใหญ่ ที่คิดวางแผนช่วยเด็กผู้หญิง แต่ทว่ามันก็ไม่ง่าย เนื่องจากพวกทหารผลัดเฝ้ายามจนกระทั่งหาฝนเริ่มเทลงมา ทางทหารมันจึงเอาเด็กหญิงผูกเข้ากับเสาไม้ที่อยู่ใกล้ๆก่อนจะหนีไปหลบฝน ปล่อยให้เด็กหญิงผู้เป็นนักโทษ ตากฝนเปียกชุ่มอยู่อย่างนั้น น้ำจากฟ้าราวกับเป็นน้ำตาจากสวรรค์ ชำระล้างเลือดที่อยู่บนหลัง เจือไปกับพื้นโคลนรอบๆเด็กหญิง เธอเงยหน้าแหงนมองท้องนภา ด้วยแววตาที่เศร้าสร้อย ส่วนทางลุงคมกับพี่ใหญ่ เห็นก็ได้จังหวะ รีบพากันออกมาจากเรือนพัก ไปช่วยเธอตามรับปาก เอาล่ะครับ พญานรสิงห์เลวระยำอย่างที่เด็กผู้หญิงนั้นว่าหรือไม่ ต่างหูที่สอนใส่ไปงานแต่ง เกี่ยวข้องกับแม่ของเด็กหญิงหรือเปล่า ลุงคมจะช่วยเธอได้หรือเปล่า โปรดติดตามในตอนหน้า พรานป่าผจญภัย หากท่านผู้ชมชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมเสมอ ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่